ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะฮะ แมป Skibidi Tower Defense นะฮะ เดี๋ยวผมจะ เอ่อ ผมว่าจะเก็บตังค์สุ่ม ตู้นี่นะฮะ เป็นกล่องฮะ ผมว่าจะสุ่ม สามตัวฮะ หนึ่งหมื่นห้าร้อยแต่ตอนนี้ผมขาดเงินอยู่ นิดหน่อยฮะแต่ก็ไม่นิดหน่อยฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยฮะผมเล่นเป็น ด่าน Toilet Tower ฮะ โอเคฮะ เข้ามารับชมในเกมกันเลย
A few minutes later, one hour later, twenty-four hours later, one week later, one eternity later.
โอเคฮะ เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้ว อืม ผมจะเลือกเป็นด่าน hard แล้วกัน โอเคเปิดมาผมจะเปิด auto แล้วก็เปิด หนึ่งจุดห้า คูณไปเลย ผมจะวางเป็น ดีเจแมนกันฮะ ไม่ใช่ แล้วผมจะวางเป็น อ่า สปอตไลท์ใช่ไหม สปอตไลท์ สปอตไลท์แมน อัพหนึ่งขั้นแล้วเราจะทีนี้เราจะมาเก็บตังวาง scientist เลยฮะ โอเค แล้วผมจะรออัพเอาตังมาอัพให้ตัว ครบกันเลย เรื่องของเอาเสร็จแล้วผมรอตังค์หกร้อยฮะ เพื่อไปอัพให้ดีเจแมน จริงๆไม่ต้องอัพก็ได้ฮะแต่ว่าผมว่ามันน่าจะเหลืออยู่ นะฮะอัพอีกหนึ่งขั้น แล้วก็เอาตังค์มาอัพ scientist ต่อเลยฮะ โอเค อีกตัวนึงฮะ ครบแล้วฮะต่อไปเรา อ่าผมอัพต่อดีกว่าฮะ หนึ่งตัวฮะ โอ้ตัวสอง รอเงินก่อนฮะ โอเคฮะตัวที่สาม ตัวที่สี่ฮะแล้วเราจะเอาเงินวางให้ของแมนเลยนะฮะ โอเควางได้โอเควางได้ นะฮะ วางได้แล้ว แล้วผมจะเอาเงินมาอัพไปให้ของแมนหนึ่งขั้น เอ้ยไม่ใช่สองขั้นเลย โอเค ขั้นแรกฮะ ไอ้ตัวดำๆเวลามันตายตัวแรกมันจะแยกร่างใช่ไหม ทุกคนตอนนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะปกติเวลาผมฆ่ามันมันโผล่มาอีกสองตัวนี่ไงไม่รู้ น่าจะแยกร่างก็ได้ อีกขั้นหนึ่ง โอเค เราก็รอมาอัพแฟนทิศเลยนะฮะ รอตังค์เลยเนี่ยดูฮะมันจะแยกร่างกัน น่ะผมว่า ผมว่าละ เพิ่งรู้ความสามารถมันแล้วเนี่ยผมบางครั้งผมแพ้เพราะมันอยู่นะทุกคน คือแบบผมเห็นมันใกล้ตายผมก็เลย ปล่อยให้ตัว ดีเจสปิกแมนตีไป ทีนี้มันก็ตายอยู่แต่ว่ามันแยกร่างแล้วก็เดินเข้าฐานผม ผมก็แพ้เลยทีนี้ ไปช่างมันเรื่องนั้น เอาเราเงินมาอัพ แซนที่ต่อให้แม็กทุกตัว ผมจะขายดีเจแมนออกเลยฮะ โอเคฮะไปอีกตัว ชิวๆเลยฮะ จริงด้วย โอเคเราจะรอตังค์อัพฮะแต่ก่อนนั้นผมจะวางเป็นฟอร์ดไลท์ก่อนฮะหนึ่งตัว ห้าร้อยฮะสี่ร้อยฮะ ไม่ได้เกิดนะฮะทอยเล็ต ได้เกิดมาแล้ว ก็ไม่ได้เดินเดินไปไม่ไกลก็ตุยแล้วฮะ นี่หนึ่งขั้นฮะ มาอีกสองเวฟแหละ อืม มากันเยอะเลยนะรอบนี้ ก็ตามเดิม ผมเพิ่งได้สุ่มได้ก็แมนเลยนะฮะโอ้โห สุ่มแบบฟุกๆนะฮะได้แบบฟุกๆผมสุ่มแค่เจ็ดร้อยห้าสิบเกมแต่ผมดันได้ฮะได้ตัวแรกเลย ผมตื่นเต้นมากเลยรีบเอามาเล่นนะ โอเค แม็กนะฮะหนึ่งตัว เอามาวางอีกตัวเลยแล้วกัน ไว้ประมาณตรงนี้แล้วกันฮะ ถ้าเราปาดาบมันจะเป็นเส้นตรงใช่ไหมไม่ใช่ ไม่เป็นไร วางอีกนิดหน่อยฮะ ปอดไอ้เป็นดักเลย นี่ฮะ มีอีกหนึ่งขั้นเหมือนกันฮะ น่าจะไหวนะฮะไหวชิวเลย น่าจะไม่มีตัวหลุดเลย ขาดตังอีกสามพันฮะสามพันกว่าโอเค เว็บหน้าก็อัพตังฮะ แม็กที่เรียบร้อยแล้วตัวที่สอง มาอีกหนึ่งตัวเลยนะฮะ โอเคฮะ มันคือตัวอะไรอ่ะมัน มันมาบ่อยจัง อ๋อตัวเดียวกันกับด้านบนเลยไหมเนี่ย โอ้ใช่เลยครับตัวเดียวกันกับด้านบนเลย นะฮะ อุ้ย rocket โอ้ rocket อึดมากเลยนะฮะ ห้าแสนแต่ก็ตายเหมือนเดิมครับ แป๊บเดียวตาย ไปสองร้อยฮะ โอเคฮะ ครับไปอีกตัวแล้วฮะ ไปอีกสองเซฟฮะเราจะรอกันยาวๆ ถ้าผมก็จะวางตัวเล่นไว้ เพิ่มฮะ ผมจะวางตัว ชื่อฮะ ไม่ใช่นะ ไม่จะชื่อ คือมันใช่ไหม เขาน่าจะเป็นประกายหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ ได้ไหม ความสามารถเขาดีมากเลยฮะ เขาสามารถเสกตัวละครวิ่งได้ฮะ น่าจะเป็นเขาวาดฮะเพราะว่าใน ที่ผมไปดูมาก็เขาสามารถวาดตัวละครหรือว่า ไม่ได้ฮะ ต้องไปเลยแล้วกัน ก่อนผมว่าตัวนี้นะฮะแบกผม คือแบบมี summon unit มาฮะ วิ่งไปวิ่งมาผมก็ต้องแบกนะ ถ้ายากสุดก็ hard นะ เอาแล้วฮะเอามาถึงเว็บที่สี่สิบแล้วนะฮะ หาบอสฮะบอสนะ อันนี้หรือเปล่าบอสครับ เป็นบอส นี่แต่แต่ก่อนผมเคยแพ้พวกนี้นะพวก TNT Man เจ็บจัดเลย โอเคครับ งานที่เรียบร้อยแล้วเรากลับล็อบบี้กัน Let's go
A few minutes later, one hour later, twenty-four hours later, one week later, one eternity later, two thousand years later.
โอเคฮะ เรามาอยู่ในล็อบบี้แล้ว เราจะไปเปิดกันเลยฮะ สามตัว ผมอยากได้เป็นทางด้านของไททันยูแมนมากเลยฮะ มาดูฮะเราจะได้หรือเปล่า ผมว่าผมเปิด บูทดวงเลยดีกว่า ผมสุ่มมาหลายครั้งแล้วผมมันไม่ออกกับผมเลย โอเคฮะ เราสุ่มไปเลย หนึ่งสองสาม ตัวแรก โอ้โห มาแล้วครับ เป็นทางด้านของ สไปเดอร์คาเมล่าฮะ โอ้โห ผมอยากได้ไททันดิวแมนอะ เขาจะออกหรือเปล่า ไม่ออกฮะ เอาไม่เป็นไรฮะ อย่างน้อยก็ได้ mythic มาอีกตัวนึง เอาแล้วผมได้ quest ด้วยฮะ นี่ฮะ ได้เงินมาสุ่มอีกครั้งฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะสุ่มต่อเลยนะฮะ หนึ่งสองสาม รู้สึกว่าผมได้อีกแล้วใช่ไหม ได้หรือเปล่า mythic mythic ของผม โอ้โห ไม่ได้ฮะ สรุปเป็น legend ลวดเลย เกลือมากเลย มันเป็นทางด้านของเปิดได้ mythic ฮะตอนนี้ได้เป็นทางด้านสไปเดอร์คาเมล่า แต่ก็โหดนะครับ โอเค ถ้างั้นผมจะเอามาแทนเป็น อันนี้แล้วกัน โอเคครับ ส่วนคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนใครที่เล่นกับผมนะ ใครที่อยากเล่นกับผมนะ ชื่ออยู่ใต้คลิปเลยฮะ แอดมาฮะ แอดมา แล้วก็บอกชื่อด้วยนะฮะ ส่วนวันนี้ไปแล้วฮะ บ๊ายบาย